คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ขึ้นมารถไฟฟ้าสายสีทองเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจะมีอยู่ 3 สถานีนะครับผม ต้องเริ่มตั้งแต่สถานีนี่เลยครับที่ผมอยู่ก็คือสถานีกรุงธนบุรีนะครับแล้วก็ต่อไปที่สถานีเจริญนครนะครับแล้วก็สถานีคลองสานนะครับสถานีเจริญนครก็จะเป็นห้างห้างหนึ่งนะครับผมที่ขึ้นต้นด้วยตัว I นะครับผม ฮะแล้วก็ ไปคลองสานก็เป็น บริเวณตรง ชุมชนคนไทยเชื้อสายจีนครับไม่ว่าจะเป็นท่าดินแดง นะครับหรือว่าจะเป็นถนนเชียงใหม่นะครับหรือว่า สมเด็จเจ้าพระยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปได้หมด นะครับผมใช่อยู่ตรงนั้นเลยรู้สึกใกล้ๆศุภาลัยนั่นแหละประมาณนั้นแหละนะครับต่อไปลาดหญ้าก็ได้นะครับ โอเคกรุงธนบุรีก็ต่อไปรถไฟฟ้า BTS ได้เห็นโลโก้ BTS ไหมครับนั่นแหละก็ไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับถ้าอยากจะเอาแบบ play safe เล่นแบบ safe safe แล้วก็ นี่เลยครับรถไฟฟ้าสายสีทอง เอาใจ พี่น้องประชาชนในเขตคลองสานโดยเฉพาะเพราะว่าสามสถานีนี้นี่อยู่ในเขตคลองสานทั้งหมด นะครับไม่มีธนบุรีไม่มีบางกอกใหญ่ไม่มีจอมทองอะไรพวกนี้เลยแม้กระทั่งฝั่งตรงข้ามอย่างบางรักสาทรสัมพันธวงศ์ก็ไม่มี นะครับผมพระนครก็ไม่ได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นครับ คนคลองสานนี่ขึ้นสนุกเลยนะครับรับรองได้เลยการันตีเลยความสนุกของคนคลองสานนะครับผมโอเค ลองมาใช้บริการกันดูนะครับมี2โบกี้ ไซส์จิ๋วน่ารักน่ารัก